สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับวันนี้ได้มามัดข้าวช่วยเพื่อนบ้านนะครับ มัดข้าวกองข้าวครับ ช่วงตอน ก่อนเที่ยงครับ เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับช่วยกันมัดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้จะขนไปกองนะครับ นี่กำลัง ตัดลานกองกันอยู่นะครับจะมากองตรงนี้นะครับ โดยใจรถอีต๊อกนะครับโอ้ตั้งเหนือเรียกว่าใจรถอีต๊อกมาช่วยกันขนช่วยกันลากนะครับ วันนี้มีอยู่ด้วยกันหนึ่งสองสาม ปุ่นกันนะครับสี่ สี่กันนะครับช่วยกัน ช่วยกันขนใส่หลังรถอีต๊อกนะครับ แล้วก็มาเอามา กองไว้ตรงนี้นะครับเป็นกองใหญ่เลยครับหลังจากที่เขากองเสร็จเขาก็จะ มาสีมา โม่นะครับ นะครับขนใส่รถ อีต๊อกอีแตนจีนะครับ นั่นรถไถครับรถไถก็มาช่วยหลักนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านครับบางตีบางแห่งเพิ่นก็ ใจรถดูดสี ขายนะครับตัวนี้เป็นข้าวไว้กินนะครับ ก็ใจเกลียวแล้วก็ใจมัด แล้วก็จะโม่นะครับกล่องเสร็จแล้วก็จะโม่นี่รถไถมาช่วยครับ ทางปุ่นเป็นรถอีต๊อกนะครับ นี่ครับรถอีต๊อกก็ขนใส่จี้นะครับ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆครับผมใหม่พี่น้องครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยางครับนี่ครับสวนยางรอบรอบเลยนะครับ ครับรถไถลากรถอีต๊อกมาครับ รถเจ้าทุ่งก็ลากรถอีต๊อกมาครับ ขนใส่รถจีเลยนะครับ วันนี้มาช่วยกันซี่กันครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับคนงานกำลังเริ่มออกมาครับภาคบ่ายครับภาคบ่ายครับ นี่ครับภาคกันอยู่ที่ ห้างนานะครับ เดี๋ยวก็จะขนใส่รถอีต๊อกมากอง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 นี่ครับแปลงร้านไปเรียบร้อยแล้วครับ กองไว้เต็มร้านที่ เดี๋ยวกองเสร็จก็จะจะสีจะโม่แล้วครับนี่ครับ เออจะรถนี่รถอีต๊อกครับตั้งไหนเลยว่ารถอีต๊อกนะครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้ครับ แล้วแน่นอนครับ อ้าวรถไถครับรถไถ เจอกันลากครับ เจอขนสจีนะครับ นะครับเดี๋ยวตอนโม่ครับขอปักกันทำไมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โม่เข้าสีเข้าเดี๋ยวปักกันนะครับ ที่นี่ขอขอขนเข้าไปก่อนนะครับ ขอขนเข้าไปก่อนเนอ นี่ครับขนทั้งหมดเลยนะครับ ใจรถอีต๊อกใจรถ ไถลากเยอะครับสี่กันครับวันนี้ครับ